สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำเป็นกล้องตรวจจับความร้อนค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นยี่ห้อ BOSCH รุ่น GTC 400C ค่ะ ตัวนี้นะคะจะสามารถวัดอุณหภูมิสูงสุดได้ที่ 400 องศาเซลเซียสค่ะ ลักษณะการแสดงผลของตัวเครื่องนะคะจะเป็นแบบภาพซ้อนภาพนะคะ ก็คือจะเป็นภาพความร้อนทับภาพจริงค่ะ ระบบความแม่นยำในการวัดนะคะ ก็จะอยู่ที่บวกลบ 3 องศาเซลเซียสค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถถ่ายโอนข้อมูลเข้าออกได้นะคะ ได้ทั้งผ่านสายไมโคร USB ที่แถมมากับในชุดนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบ ผ่าน Wi-Fi ได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะมี Wi-Fi ในตัวนะคะ จะเป็นผ่านถ่ายโอนข้อมูลผ่านแอปของ BOSCH นะคะ Thermo App ค่ะ ตัวแอปนะคะรองรับได้ทั้งสมาร์ทโฟนระบบ Android และ iOS ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบการใช้งานตัวกล้องจับความร้อนตัวนี้กันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของตัวเครื่องกันก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของตัวกล้องค่ะ ด้านข้างตัวนี้นะคะก็จะเป็นรูเสียบสาย USB นะคะ ไว้สำหรับดาวน์โหลดข้อมูลค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีเลนส์กล้องค่ะ แล้วก็เลนส์เซ็นเซอร์นะคะ ปุ่มสีแดงจะเป็นปุ่มวัดอุณหภูมิค่ะ ส่วนด้านล่างตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่ใส่ถ่านค่ะ ตัวนี้จะใช้พลังงานจากถ่านนะคะ จะใช้ถ่านขนาด 2A จำนวน 4 ก้อนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ปุ่มการใช้งานนะคะ เริ่มที่ปุ่มแรกปุ่มสีแดงค่ะ เป็นปุ่มไว้สำหรับเปิดปิดเครื่องค่ะ กดเปิดเครื่องขึ้นมานะคะ รอให้ตัวเครื่อง ดาวน์โหลดก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็เปิดฝาสีแดงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ค่ะ มาดูที่ปุ่มการใช้งานนะคะ เริ่มที่ปุ่มลูกศรขึ้นลงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับขนาดภาพความร้อนนะคะ เราสามารถเลือกขนาดภาพความร้อนที่ต้องการแสดงได้นะคะ แล้วก็ลูกศรปุ่มลูกศรซ้ายขวาค่ะ ก็จะเป็นการเลือกการแสดงสีของอุณหภูมิที่เราต้องการนะคะ ก็ เลือกได้เลยค่ะ ค่ะ ปุ่มต่อไปค่ะ ปุ่มตรงกลางนะคะ จะเป็นปุ่มฟังก์ชันค่ะ ก็คือเลือกรูปแบบการวัด หรือรูปแบบการแสดงผลได้นะคะ ก็จะมีแบบ อัตโนมัติค่ะ แบบแมนนวลแบบ แสดงอุณหภูมิความเย็นนะคะ หรือว่าแสดงจุดที่เป็นความร้อนค่ะ ปุ่มมุมบนขวานะคะ จะเป็นการตั้งค่าตัวเครื่องค่ะ อันนี้ถ้าเราต้องการจะดาวน์โหลดไฟล์ภาพออกไปนะคะ ก็ให้มาที่ตั้งค่านะคะ แล้วก็เลือก Wi-Fi เป็น on ค่ะ ต่อไปจะเป็นปุ่มรูปกล้องด้านล่างตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มไว้บันทึกข้อมูลค่ะ สมมุติเราต้องการที่จะ บันทึกข้อมูลจุดนี้นะคะ เรากดวัด เรียบร้อยแล้วนะคะ กดปุ่ม ด้านหลังตัวนี้นะคะ ค่ะค่าก็จะหน้าจอจะขึ้นคำสั่งโฮนะคะ ก็คือจะล็อกค่าตัวนี้ จากนั้นเราก็กดปุ่ม รูปกล้องค่ะ เพื่อบันทึกข้อมูล ค่ะเรียบร้อย ถ้าเราต้องการจะวัดจุดอื่นอีกเราก็กดปุ่มสีแดงด้านหลังอีกหนึ่งครั้งค่ะ ค่าก็จะออกมา แล้วก็ถ้าเราต้องการที่จะเรียกดูข้อมูลที่เราได้บันทึกไว้นะคะกดที่ปุ่มมุมบนซ้ายค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นข้อมูลภาพที่เราทำการบันทึกไว้นะคะ ค่ะถ้าเราต้องการที่จะลบข้อมูลก็กดที่ปุ่มมุมบนขวารูปถังขยะนะคะแล้วก็กดตกลง ข้อมูลก็ถูกลบออกไปแล้วค่ะ ค่ะในส่วนของหน้าจอแสดงผลนะคะก็จะมีอุณหภูมิความร้อนสูงสุดนะคะแล้วก็จะมีอุณหภูมิความเย็นต่ำสุดค่ะ ส่วนแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแถบสีวัดอุณหภูมินะคะ ค่ะสำหรับการใช้งานตัวกล้องตรวจจับความร้อน BOSCH GTC 400C ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะสำหรับกล้องตรวจจับความร้อน BOSCH GTC 400C ตัวนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ 38,500 บาทค่ะตัวสินค้านะคะเรารับประกันให้ 6 เดือนค่ะในชุดอุปกรณ์นะคะก็จะมีกระเป๋าสำหรับใส่เครื่องมือค่ะแล้วก็จะมีสาย USB และคู่มือการใช้งานให้ค่ะ ค่ะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถ walk in เข้ามาชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองได้ค่ะหรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะหรือจะแอดไลน์เข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ @ryi99 ค่ะ ค่ะและลูกค้าที่เข้ามาที่หน้าร้านกล้องสำรวจระยองนะคะสามารถนำรถเข้าไปจอดในโรงแรมคามิโอแกนได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ